นะแต่วันนี้นะพลังมวลชนเนี่ยมันมันค่อนข้างมีพลังมากกระแสสังคมเนี่ยมันออกมาแรงมากต่างชาติเองก็จับตาดูเราอยู่เนี่ยดังนั้นไอ้เรื่องที่สวพูดเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายหรอกครับนะคุณวันชัยก็พูดมาหลายเรื่องแล้วแต่ก็พูดไม่ถูกทั้งเรื่องนะก็ผิดตลอดอะใช่ไหมคุณเองก็คือส่วนหนึ่งของความขัดแย้ง คุณก็คือส่วนหนึ่งของ เขาเรียกว่าซาก ซากของเผด็จการนะคุณคุณก็คือกากเดนเผด็จการคนหนึ่งอะนั้นคุณไม่ต้องพูดอะไรจะดีที่สุดคุณอยู่เฉยๆดีกว่า นะปล่อยให้การเมืองมันเดินไปในตามคันลองมัน นะผมว่าไม่ง่ายอะไรที่คุณบอกว่าไอ้พรรคที่ชนะจะแพ้พรรคที่แพ้ชนะก็ลองวัดดูนะผมเชื่อในพลังของประชาชนว่าสิ่งที่คุณพูดอาจจะไม่จริงก็ได้เพราะการเมืองพลิกทุกวัน นะมันมีการโยนหินถามทางมาตลอดเวลาไหมครับแม้กระทั่งคุณอดิศรเพียงเกษออกมาว่าเอ้ยทำไมจะต้องยอมเขา นะครับแต่พอโดนกระแสสังคมอัดมากๆนะครับท้ายสุดก็ต้องยอมนะไอ้เกมโยนหิน ถามทางวันนี้ถูกประชาชนเตะลงน้ำหมดแล้วนะไม่มีใคร ตอบสนองใช่ไหมครับขนาดส่งระดับเก๋าเกมมาแล้วก็ยังไม่มีผลอะไรกับในกระแสเรื่องมวลชนนะยังไม่สามารถต้านพลังมวลชนได้ฉะนั้น เอาก็มาลองวัดกันดูอีกยกหนึ่งครับนะอีกไม่กี่วันก็จะเปิดสภาเนี่ยเดี๋ยวก็ดูว่าสิ่งที่คุณวันชัยพูดจะจริงมาผมว่าไม่จริงอ่ะ ผมขอขอผมขอแทงสวนแล้วว่าผมยังเชื่อประชาชนเนี่ยมียังมีพลัง นะครับแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะทำให้พวกสวทำอะไรได้ตามอำเภอใจ นะผมว่ายังไงคุณก็แพ้ ยืนยันว่ายังไงคุณก็แพ้ คือวันนี้ต้องถามคุณเสรีนะว่า ในฐานะที่คุณเป็นสวนะครับคุณลองบอกได้ว่าใครที่เหมาะสมกับคุณพิธา เออ ลองบอกด้วยว่าใครที่เหมาะสมกับคุณพิธา แล้วช่วยบอกนะคุณพิธาไม่เหมาะสมยังไงคุณลองบอกมาเนี่ย แค่นี้แหละถ้าเจอคำถามนี้ไปผมว่าสวทุกคนก็ตอบไม่ได้ คุณจะอ้างอะไรครับคุณจะบอกว่าเพราะพิธามีปัญหาเรื่องนู้นนี้แต่เขาชนะที่หนึ่งอ่ะ ใช่ไหมเขาเป็นพรรคที่ชนะการเลือกตั้งมาอันดับหนึ่งถ้าไม่ให้พรรคอันดับหนึ่งเป็นนายกแล้วคุณจะเลือกตั้งทำไมแสดงคุณไม่เคารพเสียงประชาชนเนี่ย ดังนั้นคุณก็ตอบให้ได้กันว่าพิธาไม่เหมาะยังไงกัน แล้วมีใครเหมาะกับพิธา เอาคำถามนี้ไปถามให้หน่อยฝากถามคุณเสรีหน่อยว่ามาร์คพิบูลฝากถามว่าถ้าการที่สวบอกจะไม่เลือกคุณพิธาเนี่ยคุณมีเหตุผลอะไรที่จะไม่เลือกเขา แล้วคุณคิดว่าใครที่เหมาะกับเขาแค่นั้นพอ ผมเชื่อคนพวกนี้ไปไม่เป็นอ่ะ เพราะคุณต้องอยู่ความจริงนะว่าวันนี้ทุกพรรคการเมืองคุณก็รู้อยู่ว่าใช้เงินใช้ทองทุ่มเทกันมามหาศาลเพื่อจะมาเป็นรัฐบาล แต่ก้าวไกลเนี่ยใจจริงผมบอกคุณเลยนะเขาไม่ได้อยากเป็นรัฐบาลหรอก นะครับแต่เพียงแต่ว่าลูกมันไหลเข้าทางตีน นะการมาเขาวันนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทุ่มเทเงินทองด้วยคุณธนาธรก็ไม่ได้เงินให้ทองนะผมเห็นน้องๆนะพวกก้าวไกลวิ่งหาเงินให้วุ่นหมดนะเพราะไม่มีตังค์ไม่มีทุนที่จะสู้ลูกพรรคก็เดือดร้อนกันไปหมดเพราะอะไรครับต้องสู้อย่างเท่าที่มีครับนะไม่ได้มีเงินที่จะไปทำป้ายเยอะเหมือนเขาใช่ไหมก็เลยก็แสดงถึงว่าวันนี้นะบรรดาผู้ก่อตั้งพรรคเองเนี่ย ก็ยังไม่พร้อมที่จะทุ่ม ก็เลือกตั้งไปทำไมก็นั่นไงวันนี้ถึงบอกประชาชนเริ่มไม่ยอมไงครับจริงๆนะมวยมันจะพลิกตั้งแต่หลายรอบแล้วครับนะพี่เองเนี่ยคือกองเชียร์ก้าวไกลนะถอดใจแล้วสงสัยเสร็จไว้แม่งคงลำบากแล้วเพราะว่า มันไม่รู้จะไปหาเสียง สามร้อยเจ็ดสิบหกมาจากไหน ใช่ไหมครับแล้วก็มีพยายามที่ ที่จะพลิกขั้วกันมาหลายรอบแล้วใช่ไหมครับนะแล้วก็เอาคดีความมายัดใส่เขาเนี่ยแต่กระแสสังคมก็ยังลุกขึ้นมาต้านนะ มันเลยทำให้พวกนี้ขยับตัวลำบากไง แล้วก็เกมก็ยังพลิกไปพลิกมาอยู่นะเพราะก็นี่แหละคำถามเนี่ยที่ประชาชนถามแล้วให้กูไปเลือกตั้งกันทำไม ถ้ากูเลือกตั้งมาแล้วพวกมึงแม่งมานายกที่ประชาชนเลือกมาเนี่ยถูกปฏิเสธ จากกลุ่มอำนาจนอกระบบ แต่ว่าอย่าลืมนะสวเนี่ยคุณไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องไม่ได้มีอะไรที่ยึดโยงกับประชาชนเลยนะนะคุณยึดโยงอยู่กับฐานอำนาจเก่าทั้งนั้นเลยคุณยึดโยงกับคณะยึดอำนาจด้วยและคุณจะมา ต้านพลังประชาชนนะคุณไม่มันไม่น่าเกลียดไปหน่อยครับใช่ไหมฉะนั้นวันนี้ไม่ว่าจะ กลเกมอะไรที่เขางัดมาใช้มันมันใช้ไม่ได้ผลหมดไง ก็เลยมาลองดูว่าผมเชื่อว่าคำพูดคุณวันชัยจะไม่เป็นจริงครับ แล้วแต่คุณเสรีบอกว่าสวจะไม่เลือกเนี่ยก็ถามเลยว่าทำไมถึงจะไม่เลือกเขาเพราะอะไรช่วยตอบคำถามประชาชนหน่อยด้วยว่า เออในเมื่อประชาชนเขาเลือกเขามาแล้วเขาจะเอาแบบนี้พวกคุณไม่ได้มาจากประชาชนแล้วคุณจะมาสกัดกั้นเขาด้วยเหตุผลอะไร บอกวันนี้นะครับนะการเมืองไทยมันควรจะเดินไปตามครรลองของมันได้แล้ว นะการเมืองมันควรจะเป็นเรื่องที่ตรงไปตรงมา การเมืองไม่ควรจะเอาความเก๋ามาเกี่ยวข้อง ไม่ควรจะเอาอายุมาเกี่ยวข้องเพราะบางครั้งคนที่อายุเยอะๆเนี่ยก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับสภาสักเท่าไหร่ นะครับนะวันนี้อยากจะให้การเมืองไทยเนี่ยมันตรงไปตรงมาและเรียบง่ายที่สุดนะครับเราคุยอะไรที่มันตรงไปตรงมามันจะทำให้คนที่เดินเข้ามาใหม่ๆทำงานง่ายแล้วก็ควรจะกำจัดไอ้พวกเก๋าไปด้วยนะครับวันนี้นะครับช่วยตอบคำถามสังคมเลยว่าให้ประชาชนไปเลือกตั้งทำไม ถ้าประชาชนเลือกแล้วพวกคุณไม่เอาสองและการที่คุณพิธาเนี่ยที่คุณสกัดกั้นคุณพิธาเนี่ยถามเลยว่าเขาไม่เหมาะสมตรงไหน นะครับอ่าสามนะครับนะถ้าคุณคิดว่าคุณพิธาไม่เหมาะสมแล้วใครที่เหมาะสมช่วยบอกชื่อมาสักหนึ่งคน ถ้าประชาชนเห็นด้วยก็ไม่เป็นไรคุณก็จะทำแล้วก็ทำผมก็พร้อมจะหนุนคุณเหมือนกันนะแต่วันนี้คุณตอบสามคำถามนี้ให้ได้ก่อนว่า เออทำไมให้ประชาชนออกไปเลือกตั้งทำไมถ้าเมื่อประชาชนเลือกตั้งแล้วมันไม่จบ สองนะครับพรรคที่ได้อันดับหนึ่งเนี่ย ถ้าเขาไม่มีความเหมาะสมจะเป็นนายกเนี่ยนะมันเป็นเพราะอะไรนะครับที่พรรคอันดับหนึ่งถึงไม่มีความเหมาะสมที่จะได้รับเลือกการเสนอชื่อเป็นนายกนะครับแล้วถ้าเกิดคุณคิดว่าเขาไม่เหมาะสมแล้วใครที่เหมาะสมแค่นี้สามข้อนี้ช่วยตอบไปได้หน่อยถ้าคุณตอบแล้วผมฟังแล้วมันเป็นไปได้นี่ผมจะพลิกข้างมาเชียร์คุณทันทีเลย อ่าผมจะเลิกเชียร์ก้าวไกลตั้งแต่บัดนี้เลยนะครับช่วยไปสัมภาษณ์เขาหน่อยแล้วกัน ประธานสภาเนี่ยนะมันมีความสำคัญมาก ในการบริหารประเทศเพราะมันเป็นสองกลไกหลัก นะครับมันเป็นประธานฝ่ายนิติบัญญัตินะครับนายกคือประธานฝ่ายบริหาร คุณลองคิดดูถ้าประธานนะ มีความ ลำเอียงเนี่ย คุณจะอภิปรายก็ลำบากคุณจะเสนอญัตติไปก็แกล้งดอง แล้วคุณจะแก้ปัญหาประเทศได้ไงถ้าคุณจะพูดอะไรก็ถูกขัด นะปล่อยให้มีการประท้วงวุ่นวาย ใช่ไหมครับฉะนั้นประธานสภาจึงมีความสำคัญมากสำหรับคนที่เป็นนายก ถ้าอยู่คนละทีม นะเพราะความเป็นกลางมันไม่มีจริงหรอกอย่าบอกเลยว่าประธานสภาเป็นประธานสภาของทุกคนไม่จริง นะครับไม่งั้นจะแย่งกันทำไมนะครับนะประธานสภาเนี่ยคือคนที่มีบทบาทมากในการกำหนดการประชุมสภาจะให้ล้ม จะให้ล่มหรือเปล่าใช่ไหมหรือจะเอาญัตติไหนเข้าก่อนเข้าหลังนี่ประธานสภามีบทบาทหมดแม้กระทั่งการชี้คนลุกขึ้นพูดด้วย เออฉะนั้นน่ะแล้วถ้าคุณยอมเสีย นะคุณเสียประธานสภาให้ไปแล้วนายกก็ลำบากแล้ว ใช่ไหมนายกก็ดูเลยครับว่า เนี่ย คุณเห็นไหมว่าบทเรียนของการที่เป็นรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยการไม่ได้มี ประธานสภาอยู่กับตัวเองเนี่ย ใช่ไหมมันยากในการในการคุมการประชุมหรือเปล่า ใช่ไหมครับแล้ววันนี้นะรัฐบาลชุดที่แล้วเนี่ยคุณไม่ได้คุมกระทรวงเศรษฐกิจเนี่ยคุณเสียกระทรวงเศรษฐกิจให้กับพรรคร่วมไปหมดนะถามได้คุณแก้ปัญหาอะไรได้บ้างกันไหม ใช่ไหมนี่มันมีบทเรียนให้เรียนรู้อยู่แล้วฉะนั้นวันนี้เด็กก้าวไกลเขาก็ไม่ได้โง่เพื่อไทยเขาก็ไม่ได้โง่นะครับวันนี้ต้องยอมรับว่าเพื่อไทยเนี่ยนะครับวางแผนผิด นะครับแล้วก็คิดว่าประชาชนเนี่ยยังยึดติดเกี่ยวกับแบรนด์แต่ลืมว่าระยะเวลาผ่านมาสิบกว่าปีสิบเจ็ดปีเกือบยี่สิบปีเนี่ยนะครับกระแสของ คุณทักษิณเนี่ยมันตกไปเยอะแล้วและเด็กรุ่นใหม่ๆสิบเจ็ดปีคุณคิดว่าเด็กรุ่นใหม่ๆที่ไม่รู้จักคุณทักษิณเกิดขึ้นมาเท่าไหร่ ใช่ไหม พวกนี้นะครับ ผมจะบอกเลยนะว่าเพื่อไทยเนี่ยไอ้ก้าวไกลเนี่ยเขามีความฉลาดมากตรงไหน เขามีต้นทุนในการสร้างเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องเขาสามารถทำให้เป็นเรื่องได้ เอาแค่เรื่องชุดนักเรียนเนี่ยนะ มันไม่ได้มีรัฐบาลเกี่ยวข้องเลยนะกับเรื่องชุดนักเรียนเนี่ยเป็นเรื่องเล็กๆนะแต่มันเป็นเรื่องที่เด็กนักเรียนทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าจะมีปัญหามากเลยกับเรื่องของการแต่งกายเนี่ยอาจารย์ฝ่ายปกครองส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาเซาซีแหละทรงผมกับเสื้อผ้าเนี่ยแหละครับ นะดังนั้นก้าวไกลหยิบมาเล่น แต่ว่ามันได้ผลมาก เพราะเด็กพวกนี้มันคืออะไรคือเมล็ดพันธุ์ที่จะโตขึ้นมาเป็นคนที่จะมาลงคะแนน นะแต่พวกที่ดึงสถาบันมาเล่นเนี่ยพวกนี้ทยอยล้มตายคือพวกนี้พวกขี้แพ้ นะครับก็จะเอาของสูงมาเล่น นะครับแต่ก้าวไกลเขาปลูกเมล็ดพันธุ์เขาขึ้นมาใหม่ โดยการเขาไปเจาะตลาดกลุ่มนักเรียนนักศึกษา คนพวกนี้ไม่กี่ปีทุกๆสี่ปีเนี่ยคุณคิดดูเดี๋ยวจะมีการเลือกตั้งหนึ่งครั้งเนี่ยเขามีคนรุ่นใหม่เกิดขึ้นมากมายขนาดไหนที่จะเลือกเขา แล้วเขาก็หยิบประเด็นที่มันเซนซิทีฟมากมาเล่น แต่ไม่ได้มีผลต่อการบริหารชาติบ้านเมืองเราไอ้เรื่องประเด็นชุดนักเรียนเนี่ยนะแต่มันได้ใจเด็กเขาใจ มันได้ใจเด็กแล้วเด็กก็เทคะแนนเขาว่าวันนี้เขาใส่ใจในเรื่องแม้ทั้งรายละเอียด แล้วมันทำให้พวกโหนสถาบันเนี่ยพ่ายแพ้อย่างย่อยยับนะ ถึงบอกเนี่ยใครบอกว่าเด็กชุดนี้ไม่ฉลาดผมไม่เชื่อนะผมว่าแม่งโคตรฉลาด นะกุนซือเก่งมาก เขาหยิบมาเลือกเล่นแต่เรื่องอะไรเรื่องทรงผมเรื่องรองเท้าเรื่องอะไรที่เกี่ยวกับสถาบันศึกษามาเล่น ถามว่าไม่มีผลต่อปากท้องหรือเปล่ามันไม่ได้มีผลอะไรเลยนะ แล้วก็ไม่ใช่นโยบายรัฐบาลมันเป็นเรื่องปลีกย่อยในระดับกระทรวงระดับกรมเท่านั้นเองนะ แต่ก็เอามาใช้เป็นได้ผลมากแล้วเอาเรื่องนี้มาใส่ลงไปในกระบวนการ สร้าง สร้างแนวร่วม จากจุดเล็กๆและเด็กพวกนี้มันเป็นออร์แกนิกนี่ มันก็แห่ตามกันไปเรื่อยๆครับนะอย่างกรณีเด็กหยกเนี่ย อันนี้คือชัดเจนมากเลยนะ ว่าแค่เด็กคนเดียวสร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับสังคมไทยได้มากขนาดนี้คุณจับเด็กคนนี้ไปขังต้องไม่รู้กี่กี่วันเนี่ยนะคุณสร้างศัตรูให้กับสถาบันมากขนาดไหนแล้วคุณก็รู้อยู่ไอ้พวกพรรคที่ ไอ้พวกอะไรนะพวกฐานราชเก่าเนี่ยจะพยายามยึดโยงอยู่กับสถาบันตลอดเวลาแต่ว่าเขาแค่มีเล่นประเด็นเรื่องเด็กคนนี้คนเดียวนะ นะแล้วคุณก็เด็กคนนี้ก็ดันไปถูกจับขังด้วยมาตราหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยคุณยังคิดว่าคุณจะคิดว่าชนะด้วยหนึ่งหนึ่งสองที่คุณกำลังคิดผิดมากคุณกำลังจะแพ้เพราะตรงนี้แหละครับ นะคุณยิ่งทะเลาะกับเด็กมากเท่าไหร่คุณก็สร้างแนวความเกลียดชังมากขึ้นเท่านั้นนั้นนะยิ่งสู้แบบนี้ไปเรื่อยคุณผมยืนยันว่าคุณแพ้แพ้ขาดลอย นะครับฉะนั้นผมบอกเลยว่าจริงๆแล้วก้าวไกลเนี่ยเขาจะเป็นฝ่ายค้านหรือเป็นฝ่ายรัฐบาลเขาไม่ได้ตื่นเต้น เขาเป็นอะไรก็ได้นะทีนี้ถ้าเป็นฝ่ายค้าน มันก็คืออนาคตที่เขาจะเป็นพรรคเดียวในการชนะการเลือกตั้งถ้าเป็นรัฐบาลตอนนี้เผลอๆจะมีความเสี่ยงด้วยนะ เออเพราะว่าอะไรเพราะว่าคุณก็รู้อยู่ปัญหาเศรษฐกิจมันไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะมาแก้กันง่ายๆนะมันมีปัญหาที่คาราคาซังเยอะและการเป็นรัฐบาลเพียงแค่ รัฐบาลผสมนะ นะคุณจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยผมว่าเป็นเรื่องที่ยากมากเพื่อไทยยังไม่อยากได้เลย นะผมบอกวันนี้ที่เพื่อไทยมีปัญหาเราทำไมต้องชิงเข้ามาเพราะอะไรวะเพราะว่าก้าวไกลฉลาดไงมึงเล่นโยนกระทรวงเศรษฐกิจให้กูหมดเลยอ่ะ ในขณะที่มึงเอานายกไปเอาประธานสภาไปเนี่ย ถามด้วยว่าคนที่จะแก้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยถ้าคุณไม่ได้เป็นนายกคุณจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ไง บทเรียนรัฐบาลที่ผ่านมามันชัดเจนนะว่า นะพรรคที่มีเป็นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแต่ไม่ได้คุมกระทรวงเศรษฐกิจนะ คุณจะแก้ยังไงนะครับก็เหมือนกันวันนี้ผมเชื่อเพื่อไทยที่ไม่กล้าแตกหักกับก้าวไกลว่าเรา ไม่ก้าวไกลเนี่ยที่อยากจะแตกหักกับกับกับเพื่อไทย ไอ้เพื่อไทยอยากอยากจะแตกหักจากก้าวไกลเพราะอะไรวะเพราะว่าถ้าเกิดร่วมกับก้าวไกลเนี่ยคนที่จะเป็นมวยรองเนี่ยมันกลายเป็นพรรคเพื่อไทยนะ เพราะว่าก้าวไกลเขาเอากระทรวงโครงสร้างไปหมดเลย ส่วนเพื่อไทยเอากระทรวงเศรษฐกิจแต่ว่านายกเป็นของก้าวไกลอ่ะแล้วคุณจะร่วมรัฐบาลคุณจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ไงในเมื่อคนที่ใหญ่สุดคือนายก ฉะนั้นน้ำหนักการทุ่มเทงบประมาณหรือการทำงานเนี่ยมันจะมุ่งไปที่กระทรวงทางโครงสร้างหมดแล้วมันก็ได้แต่คะแนนทางนั้นในการไปลื้อโผลื้อโผทหารไปลื้องบประมาณใช่ไหมครับการไปปราบคอร์รัปชันไปกวาดขยะได้ผมอันนี้คือคะแนนล้วนๆนะแต่คนที่ทำ ทำกระทรวงเศรษฐกิจเนี่ยนะ แต่ไม่มีอำนาจเบ็ดเสร็จเนี่ยนะคุณว่ามันจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจได้ฉะนั้นคุณก็กำลังตกไปในบ่อบ่อดักของของก้าวไกลซะด้วยซ้ำ นะคุณคิดว่าเด็กๆพวกนี้มันโง่เหรอผมไม่เชื่อว่าเขาจะโง่ ดังนั้นวันนี้ที่ก้าวไกลเนี่ยก็ไอ้เพื่ออะไรนะ เพื่อไทยเนี่ยก็อักกระอ่วนมากเนี่ยคือซ้ายก็ลำบากคือจะย้ายข้างก็ลำบากจะอยู่ต่อก็ลำบากนะผมว่าตอนนี้สถานการณ์ของเพื่อไทยไม่ใช่ง่าย
พี่มาร์ค
คือไม่ต้องฟังสววันชัยแล้วชาวบ้านก็รู้นะไอ้วงในวงในมีมีไม่กี่วงพี่ก็อยู่อีกหนึ่งวงเหมือนกันนะครับก็รู้เรื่องราวพวกนี้ดีนะครับ ก็คือวันนี้นะเกมการสกัดก้าวไกลเนี่ย <coughs> มามันยังมันยังมันเป็นเรื่องจริงนะ นะครับถ้าถ้าเป็นประเทศอื่นเนี่ยป่านนี้มันจบไปแล้วนี่เราเลือกตั้งมาจะสองเดือนแล้วนะ ใช่ไหมครับเรายังไม่ได้รัฐบาลเลยนะซึ่ง มันเป็นอะไรมันจะยากเย็นแสนเข็ญขนาดนั้น นะหลายเรื่องราวเนี่ยนะครับ มันผิดแผน เพราะไม่มีใครคิดหรอกครับว่าก้าวไกลจะมาที่หนึ่งใช่ไหม ก็มองวางเกมไว้ว่าน่าจะเป็นเพื่อไทยมาที่หนึ่ง นะแต่เพื่อไทยเองเนี่ย ก็มีอุปสรรคอยู่ไม่ใช่น้อยใช่ไหมครับ นะก็ ก็พยายามสกัด สกัดเพื่อไทย นะครับแต่พอสกัดผิด อำนาจเก่าเนี่ยสกัดเพื่อไทยแล้วก็ เพื่อไทยเองก็ดันทำคะแนนหล่นด้วย นะครับก็เลยกลายเป็นว่าก้าวไกลก้าวขึ้นมาแทนซึ่ง ลำพังแค่จะสกัดเพื่อไทยนะไม่ให้เป็นนายกโดยกลุ่มอำนาจเก่าเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ก็ยังมีความหวังที่สว อันนี้ ไอ้ความนิยมของเพื่อไทยเนี่ยนะครับถ้าเกิดว่า มันก็ยังมีเรื่องข้อต่อรองกันอยู่นะใช่ไหมเพราะเพื่อไทยก็เป็นพรรคที่มีแผลไม่ใช่ไม่มีแผล ใช่ไหมก็อาจจะมีการ เรียกว่าดีลลับ ดีลลักอะไรกันก็แล้วแต่นะครับนะซึ่งมันก็เรื่องนี้นะ มันก็มีข่าวลือนะซึ่งส่อว่าจะเป็นจริงซะด้วยสิในเรื่องการมีแอบตกลงกันว่าจะมีนายกคนกลางมาก้าวข้ามความขัดแย้งอะไรนี้ นะแต่เผอิญนะ มันนั้นเป็นก้าวไกลขึ้นมา พอเป็นก้าวไกลเนี่ย ก้าวไกลมันมีจุดแข็งตรงที่มีมวลชนหนุนไง อันนี้มันเลยกลายเป็นเรื่องยากแล้ว นะถ้าเป็นเพื่อไทยผมว่าจบละ ก็เพื่อไทยเป็นประธานรัฐสภาเสร็จปุ๊บเสนอนายกนะครับสวไม่ยกให้เอาเสนอใหม่ นะครับดึง เอาดึงคนอื่นขึ้นมาแทนใช่ไหม เราจะทำไงจะให้สว เข้ามาหนุนก็อาจจะเอานายกคนกลางไหม นะเพื่อที่จะมาก้าวข้ามความขัดแย้งซึ่งถ้ามีนายกคนกลางเนี่ยนะมันมีข้ออ้างตรงหนึ่งที่ว่าทุกคนได้ประโยชน์เพราะเป้าหมายจริงคุณทักษิณก็อยากกลับบ้าน แล้วก็มีบรรดาพวกนักต่อสู้ทางการเมืองทั้งหลายแหละวันนี้หลายคนล้วนจะติดอยู่ในคดีความ นะเชื่อว่าทุกคนก็อยากจะเห็นการนิรโทษกรรม เพื่อที่จะ ถ้าเกิดทักษิณทำเองเนี่ยหรือให้ลูกทำเนี่ยพังเลย นะครับแต่ถ้าให้คนกลางมาทำแล้วทุกคนก็ได้กบสก็ได้พันธมิตรก็ได้ทุกคนได้หมดเนี่ยผมว่ามันก็อาจจะ มันจะง่ายกว่าไง นั้นก็อาจจะเป็นดีลลับเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องจริงว่าถ้าเกิดคะแนนมันไม่ได้แลนด์สไลด์มากๆเนี่ย นะครับจนกระทั่งว่าเพื่อไทยไม่สามารถตั้งรัฐบาลในพรรคเดียวเนี่ยจำเป็นต้องดึงพรรคร่วมมานะครับใช่ไหมแต่ดึงก้าวไกลมานะครับตอนนั้นวางก็ก้าวไกลไม่น่าจะถึงร้อย ใช่ไหมครับแล้วการดึงก้าวไกลมาเนี่ย มันก็ตั้งรัฐบาลไม่ได้อยู่ดีจำเป็นต้องพึ่งสวใช่ไหมครับนั่นก็เป็นเข้าล็อกที่ต้องเดินดึงพรรคทางอื่นเข้ามาซึ่งไม่แน่ก้าวไกลเองก็ไม่อยากจะร่วมสังฆกรรมกับบรรดาพรรคการเมืองที่มาจากเผด็จการอยู่แล้วใช่ไหมครับ ก็ง่ายเลยที่จะดันพรรคก้าวไกลไปเป็นฝ่ายค้านแล้วก็ดึงพรรค ทางพลังประชารัฐหรือใครก็แล้วแต่ภูมิใจไทยอะไรมาร่วมเนี่ยแล้วก็มีนายกคนกลางซึ่ง จะเป็นใครก็ไม่รู้นะ อันนี้มันน่าจะเป็นทางเลือกที่ที่ที่แผนเดิมนะอันนี้อันนี้พี่เดาเองนะน่าจะเป็นแผนเดิมแต่พอพอก้าวไกลมาเนี่ย มันก็ต้อง ต้องปรับเกมละแล้วมันเรื่องยากนะเพราะว่าก้าวไกลดันมีมวลชนที่เป็นพลังบริสุทธิ์ซะด้วยสิครับ ใช่ไหมมาจากฉันทามติแล้วพรรคใครก็รู้ว่าก้าวไกลไม่ได้ใช้เงินเลยนะ มาด้วยพลังบริสุทธิ์ล้วนๆแล้วพวกนี้ออกมาเองเนี่ยมันจึงไม่หมูไงมันเลยไม่จบไงตอนเนี้ยที่ยังกักกักกักอยู่เนี่ย คือมวลชนไม่ยอมไงถ้ามวลชนยอมนะปฏิกิริยาตอบโต้น้อยเนี่ยผมว่าก็รวบหัวรวบหางหักดิบไปเรียบร้อยแล้วจบไปแล้วการตั้งรัฐบาลจบไปแล้วแต่วันนี้มันก็เลยยังกักกันอยู่ ก็ยังเป็นสามขาอยู่นะ นะครับนายกคนกลางก็ยังหวังไอ้ทางก้าวไกลเนี่ยนะครับวันนี้ก็รู้อยู่อุปสรรคมันเยอะเหลือเกิน นะครับในเรื่องของ คดีสื่อถือหุ้นสื่อบ้างนะครับเรื่องของ อะไรอ่ะ หนึ่งห้าหนึ่ง ครับแล้วก็มีสามร้อยเจ็ดสิบหกเป็นกำแพงทะมึนอยู่ นะครับมีหนึ่งหนึ่งสองที่เป็นข้ออ้างที่ให้เกิดการต่อต้านว่าทำไมสวไม่ยกมือให้ก็เพราะติดปัญหาเรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยซึ่งเขาเองก็หาเสียงเพราะว่าหนึ่งหนึ่งสองใจก็ถอยเรื่องหนึ่งสองมันก็ไม่ได้เลยครับเพราะเขาได้คะแนนมาจากตรงนี้ด้วยส่วนหนึ่งอ่ะใช่ไหมเขาก็จะเป็นต้องรักษาสิ่งที่เขาพูดไว้มันก็เป็นเรื่องที่ลำบากดังนั้นการตั้งรัฐบาลโดยพรรคก้าวไกลก็ไม่ใช่เรื่องง่ายหรอก นะวันนี้ก็ต้องยื้อไปแบบนี้จนว่า จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย มันได้ ข้อยุติ